ส่งกำลังใจให้เพื่อนรัก แหนม รณเดช เผยภาพหายากทิม พิธาวัยเด็กอดีตเคยเป็นนางรำเก่า เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ สำหรับนักร้องหนุ่ม แหนม รณเดช วงศาโรจน์ กับทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี งานนี้หนุ่มแหนมตั้งใจจะส่งกำลังใจให้เพื่อนรักในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยของานรูปมิตรภาพดีๆมาแชร์ให้ดูกันหน่อย โดยในอินสตาแกรมพร้อมทั้งเขียนข้อความว่า โค้งสุดท้าย ถ่ายกับท่านนายก to be รูปนี้ท่านนายกส่งมาให้เป็นรูปตอนประถมหนึ่ง ณ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ขอให้ได้ทำสิ่งดีๆนี้กับประเทศชาติอย่างสมหวัง และอย่ามีภัยพานมาข้องแวะ รูปที่สอง มาลงเสียงให้ผลิตภัณฑ์ของทีม Good luck my friend แฮชแท็ก ทุกพรรคดีหมดแหละไม่มีใครหวังร้ายกับประเทศนี้ผมเชื่อ แฮชแท็ก เราต้องดีขึ้นสิ แฮชแท็ก ดูออกไหมคนไหนเป็นใคร ท่ามกลางคอมเมนต์จากคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ที่แห่แซวรัวๆอาทิ รูปแกงมาก แต่น่ารักมากพี่แหนม น้องมองบนทำไมคะลูก รูปแรกคือพีคมากทั้งคู่ ทำไมใครจับให้แต่งหญิงเบอร์นั้นน่ะ สวยหวานละมุนทั้งคู่ เอ็นดูรูปตอนเด็ก ก่อนจะเป็นแคนดิเดตนายก ก่อนจะเป็นศิลปิน ต้องรำมาก่อน มีกระติบเป็นของตัวเองแล้วหนึ่ง นั่นไง คิดอยู่ว่าใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไหม ทั้งชื่อทั้งหน้าคุณมากเลยเพื่อน ด้านทิม พิธาก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า Thank you my friend.